สวัสดีครับ พบกันแล้วครับเที่ยวป่าทะเลครับวันนี้ผมป่าห้า ผมกาต้นไม้นักไล่ในป่าเก๋แล้วครับวันนี้ครับ ป่าเก๋ช่วยๆมาครับ ติดตามจุ่มครับว่ามันได้พบอะไรมั่งไหมวันนี้ครับ ผมก็พยายาม หาต้นไม้เดี๋ยวช่วยๆให้ให้ท่านผู้ชมจุ่มครับ ครับนี่ นี่ครับธรรมชาติ ดูดีอยู่ช่วยครับ ห้าเหล็กโคนกับติดตามจุ่ม ตามจุ่มได้ครับ ตามจุ่มได้เลยครับว่ามันมีอะไรมั่งแล้ว กับป่าเก๋นี่ครับ ติดตามจุ่มครับติดตามจุ่ม ว่ามีอะไรครับ โอ้ปบแล้วครับนี่ต้นนี้สวยแล้วครับ อยู่เยอะกับต้นนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไร ช่วยคอมเมนต์มาให้กันครับ ใครรู้จักมั่งคอมเมนต์มากันครับ สวยงามมากครับ ผมก็มาหาต้นไม้ ให้ท่านผู้ชมชม ธรรมชาติที่สวยงาม ป่าเก มันเป็นป่าดิบจืนครับตรงนี้ครับ สวยงามมากครับ ครับป่าผู้ชุ่มมาชุ่ม ธรรมชาติ ช่วยช่วยมาม นี่ครับกางขาวดำครับผมเห็นกางขาวดำเลยครับนี่ ครับกางขาวดำก็มีครับ นี่หมาครับ ติดตามจุ่มต่อไปครับติดตามจุ่มต่อไป ไว้ปบอะไรมั่งหลับ ตามจุ่มต่อไปผมยาทำให้ท่านผู้ชมได้จุ่ม ผมช่วยช่วยมาครับ นี่เป็นธรรมชาติได้ยินเสียงนกครับต้นไม้เยอะๆครับ นี่ครับ มีต้นไม้เท่าๆเยอะๆมาเยอะแยะไปหมดครับ ติดตามครับติดตามจุ่มต่อไป โอ้นี่ครับ ต้นไม้เยอะครับนี่ครับลอยลมครับนี่มีเป็นเกณฑ์ด้วยไม้รู้ไม่รู้ ครับ มันเป็นเกณฑ์ไม้อยู่ด้วยครับ ช่วย เฮ้ยผมปบมั่งไม้ครับ อืม นี่แหละครับธรรมชาติบ้านผมครับ ลูกกี่ปีได้ด้วยถึง ต้นไม้นี่หลายปีตัวลมมาแล้วครับ นี่ครับ ไม้นี่จะช่วยครับ รากของธรรมชาติ ตายด่างเลยครับ ตายด่างครับ นี่ก็ด่างไม้ครับแต่ว่า โอ้ตามติดตามจุ่มต่อไปติดตามจุ่มต่อ โอ้ยปบได้เลยมั้ง นี่ครับ ช่วยมาครับช่วยมา ผมอยากทำให้ท่านผู้ชมได้จุ่มนะครับ ช่วยนะนี่เนาะ
อืม
นี่อืม มันตัวร้อยนะ
รา
ปลาวะ
ราป้ามาก
อืมน้องว่าปลาปลา โอ้มีกวนขึ้นไปนี่
มันตัวนี้กัน
โอ้ตัวนี้จันเด้ง ตัวนี้จันเลย ตัวนี้จันปลาไป ครับ นี่กับตัวนี้จันปลาครับ มันพุ่มว้าครับเป็นตัวนี้จันปลา อยู่ในธรรมชาติป่าเก๋เลยครับตอนนี้ นี่ครับติดตามจุบเนาะ ครับนี่ตัวนี้ด้วยแล้วนะตำตายดังแล้วเนาะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับว่าตัวนี้ได้ครับนี่ครับตอนผู้จุ่มรู้จักมาช่วยคอมเมนต์มาข้างใต้กันครับ
รานี่ตัวน้อยยศ
กลาไม่รู้เคยเอายศไปแล้วครับ
น้ำ
พบน้ำเดียวพบน้ำเดียว
ดัง
เออดังช่วย โอ้ พบน้ำเร็วครับติดธรรมชาติครับ นี่ครับปลาเกยเยอะเลยครับตรงนี้ครับ
พบต้นไม้ได้จะเห็น
ต้นไม้ราชนิดครับ
ราย่างนี่กันย่างกันเจ้าดังนะ
นี่อ๋องูกังข้าวดำยังกายัง จันป้ายังครับ นี่ท่านผู้ชมได้ชุ่มครับ
นี่แบบนี้นะ
อืมนี่แปลกนะ เหนื่อยเนาะ
อืม
จริงนะ
มานี่มันดัง มันกลางคนนี้
ปบด่างเดี๋ยวมันกลับ นี่กับปบด่างเลยครับ
บอกว่า
ด่างไม้ครับ ท่านผู้ชมมาด่างไม้ครับ สอบถามมาได้ครับมาทางไม่ดัง คอมเมนต์มาใต้ข้างล่างได้เลยครับ โอ้พบอ่างน้ำเยอะเลยครับ นี่อ่างน้ำเยอะอยู่ปาก แกเยอะเลยครับนี่ครับ จุ่มธรรมชาตินะครับ อ่างอ่างน้ำ น้ำเยอะครับ โอ้โอ้ยโอ้ย โกตี จุ่มครับท่านผู้ชมจุ่มครับ โอ้โหนี่ต่ำตายด่างแล้วนะครับตอนนี้เลยไม่รู้ครับ อืม ท่านผู้ชมจุ่มเลย ผมก็ไม่รู้จักกันครับว่าเป็นต้นอะไร อย่างนี้นะว่าข้าวดำครับ แต่นี่ทำตายด่างหลาวนี่ครับ แต่ว่าจุ่มๆเลย มันเป็นอะไร ผมอ่างน้ำเยอะเลยครับถึง โอ้ช่วยหนู นี่ครับเป็นอ่างน้ำเยอะ ในในป่าแก่เลยนี่ครับป่าแก่ดึกดำบรรพ์เลยนี่นี่ ป่าดิบจืนโดยตรงเลยครับ ติดตามจุ่มต่อไปว่ามันมีพบได้หรือไม่ครับ ติดตามจุ่มครับติดตามจุ่ม
น่าน้ำถึงกัน
ยินน้ำป่าแก่ ช่วยหามาครับ น้ำตกครับ
อืม
น้ำตกจะระไม้ครับ ช่วยหามามาเลยครับ ติดตามจุ่มต่อไปครับว่ามัน มีพบได้เลยมั้งครับต้นไม้ เดี๋ยวผมก็ใต้รูก่อนครับตรงนี้ครับ ติดตามจุ่มต่อไปครับ โอ้เป็นน้ำช่วยเนาะเป็นน้ำตกจาดน้ำ เป็นปลาเก๋เฮ้ย นี่ตัวนี้เหรอโอ้จัน จันปลาจันแดงลุยเม็ดเลยเนาะ นี่ครับต้นไม้เยอะครับ เป็นป่าธรรมชาติจริงๆนะครับ ติดตามจุ่มต่อไปครับติดตามจุ่มต่อไปว่ามันอีปบได้มั้งครับ คลิปเตี๋ยวปลาตาลี่นี่ครับ ผมก็ไม่ได้ลงหลายวันเลยครับ ตุระอยู่กับนี่เพิ่งเพิ่งมาใต้ตอดให้ตันผู้จุ่มได้จุ่ม วันนี้ได้มาทำคลิป ให้เล่ให้จุ่มกันแล้ว มาพบอะไรมั่งครับนี่ จันปลากระลุยมัด นี่ครับ ถ้าว่าตันผู้จุ่มได้มาจุ่มบรรยากาศเอง จะช่วยห้ามหมาเลยครับ ตัวนี้หลานน้อง เป็นโดด้วยเนาะ
คือคุณเมียไม่
น้อปีกูเนี่ยจะนิดนึงหลาน
ไม่กล้ากัน
เลยเนาะ โอ้
เลยนะ
เออ ช่วยจริงตีเกาะตีนะ
อืม
เลยนะ จุ่มกับตันผู้จุ่มจุ่ม โอ้ ในปบคลิปนี้คือว่าป้านเลย ให้ตันผู้จุ่มได้จุ่ม ต้นไม้เยอะแยะครับหลายหลายไร่พัน แล้วก็ต้นไม้เยอะ ถ้าตันผู้จุ่มได้มาจุ่มแล้ว ผมว่าน่าจะติดใจเลยครับ ว่าเออมันธรรมชาติ ที่มันดูดีมันดูสวย ตามจุ่มต่อไปครับจุ่มต่อไป เป็นห้วยเล็กๆนะครับแต่ว่ามันอยู่กลางป่าใหญ่ครับ นี่ครับเป็นจัน จันป่า ตรงนี้มันครับ เป็นป่าครับ มันบ่อยไรรู้กับหลายๆนี่ครับ
มีใครตั้งใจตัดมาได้
เคยสนใจก็ตักมาได้ครับ ครับใบลาย ไม่รู้ใบอะไรมันรู้มากับต้นไม้ครับ ผมก็ไม่รู้จัก ติดตามจุ่มต่อไปครับว่ามัน จะพบได้หรือไม่ เอาคนใต้ธรรมชาติไอ้ไอ้จุ่มคนน้ำตกที่มันทำห้วยครับ นี่ครับ มันโดยเลยนะ ไม่รู้รวยเลยครับรุ่นมา นี่กระโหลกินหน้าหวาครับ ใต้ธรรมชาติไอ้ที่ลำห้วยไอ้ ทำที่จุ่มจุ่มก้นครับนี่ครับ จุ่มนี่ นี่นะครับเป็นน้ำตกเป็นน้ำห้วย อยู่ในกลางป่าแก่ใหญ่ครับ
ผมจะเยอะ
ความอุดมสมบูรณ์ ของป่าไม้เนี่ยได้เดี๋ยวก็ มันเป็นว่านให้เลยครับ
บ้านก็เยอะ
ว่านไก่แดงครับ ครับนี่ติดจานจุ่มมันพ้นใต้แต่ดอกไอ้เลยครับ ว่านไก่แดงครับ ก็ลุยไปหมดเลยครับ พบไล่ทิ้งครับ ไล่ปั่นไม้ครับ แต่จันป่าก็นั่นเนียนเลย โอ้ ครับ
เนี่ยมันจะทำ
จุ่มกันไปครับจุ่มกันไป
เพื่อได้รู้ของเขา
โอ้ด้วยหมาครับ ไหนนี่จันจันนี่เนาะจันปลานี่ กุ้งเลยตรงนี้ นี่อยู่กลางป่าแก่ใหญ่แบบนี้ อุดมสมบูรณ์เลย <coughs> นี่เราได้ใต้ตำไม้จันผู้ชุ่มชุ่ม ความความช่วยงาม ช่วยพบไม้ดังแล้วต้นกัน พบเร็วแต่ไม่รู้ไม้ดังอะไรด้วย เนี่ยครับท่านผู้ชม จันป่าตั้งตั้งเพนด้วยครับ อืมอยู่กลางป่าใหญ่เลยครับนี่ อืม กับจุ่มกันต่อไปจุ่มกันต่อไป ว่ายังหยิบพบเลยเลยมั้ง โอ้ อ่านัด ตาม ปากเกยเลย
นี่ข้าวจะมันล้างกล้องขึ้นดิ
เออ
นี่อากองขึ้นเลย
ช่วยนะตอนนั้น
ว้าว ว้าวเหมาะหนา
ติดตามจุ่มครับตามจุ่มติดตามจุ่ม ว่าอีพบได้หรือมั้งแต่คนอินวางเรียงรายสลับกัน ของธรรมชาติครับมันมันสร้างท่านมาเองครับ
คุณต้องสนุกอีก
มัน มันก็ ไม่มีเป็นอยู่กลางป่าแก่ใหญ่ครับ เนี่ยธรรมชาติคือมันสร้างท่านมาเอง
เดินมาตกธรรมชาติอ้ายแน่เลย
เนี่ยผมเดินมา ก้าวธรรมชาติก้าวในป่าแก่ใหญ่มันจะร่มรื่น เย็นสบาย กับว่าอยู่แต่ว่า มันเนหัดนั่นก็จงนี้มันก็ไม่ดีแต่ถ้าก้าวอยู่ที่ธรรมชาติปนี้ ครับ อากาศนี่มันก็ดีครับ ถึง ถึงอีกอย่างหนึ่งมันก็ สมบูรณ์ ถึงช่วงนี้ก็มันมีโควิดอยู่กันครับ ข้าวปลาก็ดีเหมือนกัน เลยใต้ตอดให้ตันผู้จุ่มในจุ่มว่าเออธรรมชาติในกลางป่าแก่ใหญ่ มันมีอะไร ต้นไม้ได้ช่วยช่วยมา ให้จุ่มหมาครับ
ไม่เกี่ยวกันมันยากเลย
เนี่ยครับ ธรรมชาติมัน มันสร้างท่านมาเองครับมันก้อนหินใหญ่ครับ ก้อนหินตา นี่มันต่ำมาเองครับ นี่นะต้องช่วยอนุรักษ์กันครับ ว่า ธรรมชาติทุกวันนี้ บ้านเรา มันทำตายคาดอ้ายอยู่ครับ ได้เลือกไว้ครับให้หลุดลั่นได้หลุดลั่งได้ได้จุ่มต่อไปครับ ติดตามจุ่มครับว่าห้ามพบต้นไม้ต้นไรมั้งครับ พบเลยไม้ครับ นี่ต้นปุ่น ระไม้ แต่ละต้นต้นต้นเลยครับอืม ความสวยงาม อยากให้ท่านผู้จุ่มในจุ่มว่าเออ เป็นลำห้วยครับลำห้วยเล็กๆอยู่กลางป่าเก๋เยอะเลยครับ ติดตามจุ่มอ่านต่อไปครับ